สวัสดีครับวันนี้ก็มาส่งงานนะครับกับเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับวันนี้มาหมายคลองเจ้านะครับ นี่นะครับบรรยากาศหมายโอเคนะครับผมวันนี้มาเช็คหมายนะครับ พอได้กับข้าวนะครับผมปลานิลรุ่นๆนะครับนี่นะครับ เรียบมอเตอร์เวย์นะครับ นี่นะครับมาชมปลานะครับผม เอาไม้หลบไม้หลบ นี่ครับมาชมปลานะครับ นี่ครับผมผลงานวันนี้นะครับ
ต้นมาวาง วางวาง
โอ้โหวางบนปูนนะ
เออ คนละที่อ่ะ
นี่นะครับ นี่ครับผมฝากผลงานไว้นะครับเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผม นี่นะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ